ไปดูเรื่องของกีฬากันต่อครับความเคลื่อนไหวของมหกรรมกีฬาซีเกมของนักกีฬาฟินสวิมมิ่งนะครับทีมชาติไทยซึ่งว่าเตรียมตัวและฝึกซ้อมตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมแค่ผ่านมาแค่จังหวัดภูเก็ตโดยปีนี้ประกาศตั้งเป้าคว้าสองเหรียญทองในศึกซีเกมครั้งที่สามสิบสองที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาระหว่างวันที่ห้าถึงสิบเจ็ดพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับฟินสวิมมิ่งนะก็คือนักกีฬาที่เราอาจจะไม่คุ้นนะครับก็คือฟินนี่ก็คือไส้ติ่งกบนั่นเองและอาจจะในบางประเภทอาจจะใส่สน็อกเกิลก็ได้นะครับโดยที่บริเวณสระว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนางสุประวีสุขเกิดกรรมการสมาคมกีฬาดำน้ำแห่งประเทศไทยได้ให้ผู้สื่อข่าว
ค่ะ อืม
NBT ภาคใต้เข้าเก็บภาพการฝึกซ้อมกีฬาฟินสวิมมิ่งทีมชาติไทยที่จะเข้าแข่งขันกีฬาซีเกมปี สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา นะครับซึ่งทางสมาคมกีฬาดำน้ำแห่งประเทศไทยได้มีการเก็บตัวฝึกซ้อมและเก็บตัว นักกีฬาฟินสวิมมิ่งทีมชาติไทยชุดไปซีเกมที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตเพื่อไปแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับโดยมีนักกีฬาที่ฝึกซ้อมและเก็บตัวครั้งนี้จำนวนนักกีฬาสิบสี่คนนะครับแบ่งเป็นชายเก้าคนหญิงห้าคนโค้ชชาวต่างชาติหนึ่งคนโค้ชคนไทยหนึ่งคนรวมนักวิทยาศาสตร์การกีฬานักกายภาพและหมออีกสี่คนซึ่งทางเม็ดนั้นเก็บตัวมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมแค่ผ่านมานะครับและจะเดินทางออกจากภูเก็ตกลับกรุงเทพมหานครในวันที่เก้าพฤษภาคมนี้นะครับก่อนจะเดินทางไปกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาในวันที่สิบพฤษภาคมและจะแข่งขันในวันที่สิบสอง สิบสามและสิบสี่พฤษภาคมนี้ซึ่งสมาคมกีฬาดำน้ำแห่งประเทศไทยเปิดเผยความคาดหวังว่าสามารถจะคว้าสองเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมได้นะครับ
อืมนะคะด้านนายสุประวีสุขเกิดค่ะกรรมการสมาคมกีฬาดำน้ำแห่งประเทศไทยก็บอกว่ากำลังใจที่น้องๆนะคะมาเก็บตัว สามสี่ เดือนที่ผ่านมาก็มีความสปีดพยายามในการทำเวลาค่อนข้างดีค่ะน้องๆทำการบ้านกันนักมากซึ่งก็คาดหวังกับเหรียญทองในครั้งนี้หนึ่งถึงสองเหรียญการเก็บตัวนี่ก็ค่อนข้างที่จะฝึกซ้อมกันอย่างหนักค่ะพื้นฐานของนักกีฬาเองก็ได้รับการฝึกฝนเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีพื้นฐานแล้วก็มีประสบการณ์กันอยู่แล้วโค้ชก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยตรงค่ะมีความเชี่ยวชาญโดยกำลังใจของทีมตอนนี้ส่วนหนึ่งนะคะสำคัญมากๆเลยก็มาจากผู้ปกครองค่ะแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้นักกีฬาไปถึงเป้าหมายได้ดีก็คือกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศไทยนี่แหละค่ะช่วงที่มีการแข่งขันก็อยากจะให้แฟนๆชาวไทยช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆนักกีฬาฟินสวิมมิ่งทีมชาติไทยในการที่จะคว้าเหรียญทองศึกซีเกมครั้งนี้ให้ได้นะคะ
อืม ครับ อืม เราจะเห็นตีกบแบบแบบแบบ monofin หรือว่าแบบใบเดียวนะครับหรือว่าแบบซองเท้าในขณะที่คุณเอเลนาคามาชินนะครับโค้ชชาวต่างชาติบอกว่าสวัสดีค่ะฉันเป็นโค้ชฟินสวิมมิ่งทีมชาติไทยปีนี้เราจะพานักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมซึ่งฉันเชื่อว่าทีมชาติไทยจะทำงานซักซ้อมกันอย่างหนักและหวังว่าจะคว้าเหรียญทองมาได้สามเหรียญซึ่งทีมมีความแข็งแกร่งและทำงานกันเป็นทีมปีนี้เรามีนักกีฬาเยาวชนหลายคนที่เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยและหวังว่าทีมของเราจะทำให้ประเทศไทยคว้ารางวัลกลับมาได้อีกหลายเหรียญด้วยกันไปฟังเสียงต้นฉบับดีว่าครับ
อืม ค่ะ
ความกดดันตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ แต่จะเป็นในเรื่องของอาการบาดเจ็บมากกว่า ใช่ค่ะ แบบว่า ความกดดันมันมันค่อนข้างที่จะแบบว่าจัดการได้ง่ายค่ะ แต่เรื่องความเจ็บนี่มันต้องใช้ระยะเวลา เลยกังวล ในส่วนของความเจ็บแทน ฝาก พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ผู้ปกครองที่ที่เชิญชมอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ ฝากส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้กับพวกเรานักกีฬาฟินสวิมมิ่งทีมชาติไทยด้วยค่ะ
พร้อมที่จะแข่งครับ มีทั้งเพื่อนพี่น้องอยู่ทุกคนครับ มีกำลังใจในการซ้อมครับผม
ก็เต็มที่ครับ ก็รู้สึกว่าเวลาน่าจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วอยู่ครับ เพราะว่า เราก็ตั้งใจแล้วก็คอร์ดก็เข้มข้นขึ้นนะครับ
สำหรับซีเกมในครั้งนี้นะครับ ตัวผมเองก็ตั้งเป้าไว้ว่าต้องได้เหรียญทองครับผม เพื่อเป็นเกียรติประวัติให้ตัวเองแล้วก็ประเทศชาติครับผม
เป้าหมายครับก็ขอแค่เวลาลดจากเดิมพอแล้วครับ แล้วก็ได้เหรียญ ครับแค่นี้ครับ
การฝึกซ้อมก็ไม่ ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ก็มีความพร้อมอยู่ในตัวแล้วก็มั่นใจด้วยครับ งานปีนี้ก็คิดว่า น่าจะ ทำได้ดีกว่าปีที่แล้ว มากครับ เพราะว่าเช็คจากการซ้อมด้วยก็ ซ้อมหนักมากครับ
อยากฝากถึงพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้นักกีฬาฟินสวิมมิ่งทีมชาติไทยในการไปสู้ศึกซีเกมครั้งนี้ด้วยครับ
I believe in my team. We're doing hard job, and um, I wish we win three gold medals. And the team is very strong and good. A special men team is very good so this, this year. Uh, in this year we have many young athletes who this junior come to the team and present Thailand too. And I hope that the Thailand wish that our team win many medals and we go to victory to Cambodia. Thank you very much. ขอบคุณค่ะ
อืม
อื มนะคะฟังเสียงต้นฉบับดีว่าแรกแต่โครเยอะเลยนะคะ
ครับ <laughs> ครับอืม
พันธุ์เพื่อก็ให้กำลังใจน้องๆนักกีฬากันด้วยนะคะ วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นี่น้องๆก็จะแข่งขันกันแล้วนะคะ พี่น้องชาวไทยก็ส่งกำลังใจไปให้กันเยอะๆค่ะ
อืม